สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พามาดูอีแตนซิ่งนะครับ เป็นวางเครื่องแนวตรง แต่ว่าคราวนี้เกียร์จะอยู่หน้า ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ เป็นของ ช่างแชมป์นะครับ นี่ช่างแชมป์อีแตนซิ่ง บางแตน เบอร์โทรก็ศูนย์แปดแปดสองสองหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดนะครับ หรือว่า Facebook ก็พี่เขาว่าชื่อไอ้แชมป์นะครับ Facebook โอ้เปลี่ยนแล้วนี่หว่า คนละคนหรือเปล่า <laughs> คนเดียวกันนะครับ ก็งบประมาณก็คันนี้ก็แปดหมื่นกว่าบาทนะไม่ไม่ได้รวมเครื่องนะ นี่นะครับ
ลองวิ่งไหม ลองขับวิ่งไหม
ลองดิ เรามาขอรีวิวสักนิดเท่าไหร่พี่เขาบอกว่าเท่าไหร่นะ
แปดหมื่นกว่ากว่า
แปดแปดปลายแล้วหรือแปดกลางๆ
เห็นกว่าแต่ไม่รู้กว่าเท่าไหร่
เออพี่เขาก็ไม่ ไม่บอกนะ
ไม่บอกครับ
<laughs> ว่าแปดเท่าไหร่นะครับ
แต่ว่าแปดกว่ากว่า
อืมอืมแปดกว่านะครับ
ก็ธนาคารลอง
อืม
ทักไป
อืมลองลองทักไปใน Facebook ของช่างแชมป์ดูนะครับว่าเท่าไหร่คันนี้ แต่ว่าสวยนะครับ เป็นระบบเกียร์ ก็เก๋ง ขับเหมือนรถยนต์มันน่าจะเหมือนนะพี่เอ็นเนาะ
ไม่รู้สิ
มีระบบขัด
ไม่รู้สิ
<laughs> สวยมากนะครับเลดเงาวิบวับ ข้างหลังก็จะมีแหนบมีโช้คนะครับ แล้วก็ระบบเบรก แคบๆแบบนี้ก็ดีนะครับเพราะว่าเข้าเข้านาเข้าไร่นี่สะดวกสบายนะครับเพราะว่า
ในเพจเฟซบุ๊กแล้วก็ยูทูบด้วยนะครับ
มันมันช่วงมันสั้นนะครับเนี่ย
ได้มาชม ของจริง เขาเรียกว่าอะไรล่ะอีแตนซิ่ง
มี มีไดสตาร์ทนะครับก็ไดชาร์จ
ช่างแชมป์นะครับแตนซิ่งบางแตน บางแตนก็มี เบอร์โทรนะศูนย์แปดแปด
power
สองสองนะครับเป็นแม็กโอ้แม็กนี่ก็สวยนะครับผม
พวงมาลัยไม่ใช่ power นะเป็นระบบ ธรรมดาครับแต่ว่าเบานะครับนี่
โชคหรือเปล่าแล้วดู
นี่นะครับ ยืนหมุนแบบนี้ก็หมุนได้เลยนะครับ เขาก็จะไม่ไม่ไม่โชว์เครื่องนะครับจะโชว์แบบ ทรงนี้นี่
ของที่มา
โอ้โหหล่อ หล่อมาก
ไถย่ำนานะโอ้โหหมดสภาพเลยเข้ามาลาก
สุดยอดเลย ฮะ
หมดสภาพ
<laughs> ไม่หมดแม
โอ้โหพูดถึงนี่
่
ถ้าเป็นผมไม่เอามาลมามาลากเลยเนี่ย
เดี๋ยวจะมาลองขับดูนะครับ
ยังไงอะ ไหนไงอะ
ไปทางนี้อ่ะ
ฮะ
ใช่ปะ
ไปได้เลย
ได้สิ เจ้าของรถไม่อยู่เจ้าของเขาไปขับรถยำนาอยู่นะครับ แต่ว่าเขาทิ้งกุญแจอะไรไปให้ ว้าว วาล์วเนี่ยไม่ต้องยกใช่ไหมพี่โอ้ วาล์วเรายกตรงนี้ได้เลยนี่เพราะว่าเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับนี่ น้องพี่
ใช่หรือเปล่า
อืมใช่ใช่นี่นี่
ลองสิ
เดี๋ยวลองก่อนค่าเกียร์ป่ะ โอเคเกียร์ว่าง
ปึ๊บยังไง โอ้มัน
หอบป่ะเออ
มันหัวติดรั่วแล้วเมื่อกี้
ฮะ
ปิ้นออกมาตรงนี้เลยนะเมื่อกี้ ปิ้นเลย
เหรอ
เออปิ้นปิดออกมาเลยนะ
เป็นเครื่องบิ้วอ่ะ โอ้นิ่มอ่ะ
เห็นไหม
นิ่มนิ่มนิ่ม แต่ว่าเสียงเครื่องอาจจะดัง เสียงเครื่องอาจจะดังแรงหน่อยนะครับ
เครื่อง
ดังแรงนี่คือเสียงเฟืองเพราะเครื่องเออไม่ไม่ใช่เครื่องใหม่นะเป็นเครื่อง เครื่องเก่านะครับ สวยงามมากปะ โอ้นี่เติมเติมน้ำมันที่เติมน้ำมันตรงนี้
อ๋อเขามีเติมน้ำมัน
<laughs> เออ สุดยอด ไป
ไป
ขึ้น
ฮะ
ขึ้น
ไป
โอ้คัดนิ่มนะครับ เบรกมือ <laughs> ลืมดึงเริ่มดึงเบรกมือว่าดึงไม่ออก
อ๋อมีเบรกมือด้วย มีเบรกมือด้วยนะครับผม ระบบ safety ดีนะครับ
โอ้ เจหนึ่งนะครับ นิ่มนะครับนิ่มนิ่ม ตรงนี้ไม่มีนะน่าจะมีตรงนี้นะจะได้สวยนะพวงมาลัย เกียร์สองนะครับ โอ้พวงมาลัยเบามากนะครับอย่างกับ power เลยเบา
เวอร์เหรอ
ไม่ใช่ power แต่ว่าอย่างกับ power เลยอ่ะ โอ้ เกียร์สองนะครับ แล้วไปบนลาดยางดีกว่า ลาดยางไปทางไหนเนี่ย ระบบไฟเลี้ยวก็มีหมดนะครับ เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่
ว่าทางก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ๋อลาดยาง
โอ้วิ่งเบามาก ขับกลับบ้านสบายเลยเนี่ย
ก็ไหวนะเนี่ยถือว่าไหว
ไวไวมากก็ยังไม่ได้เร่งเลยนะครับ ไปไหนดีพี่ทางนู้นป่ะ หรือไปทางนี้
ตรงเอาทางตรงตรงนี้ดีกว่า
ทางนู้นไหม
ตรงนี้ดีกว่ามันโค้ง
อ่า จะไปทางนี้ นี่นะครับ เกียร์สอง เกียร์สามนะครับ สะพานย่อนหน่อย เกียร์สี่นะครับผม เกียร์ห้า โอ้ไวเหมือนกันนะ หมดถนนก่อน โอ้ความไว ทางไม่ค่อยดีอะ แต่ว่าความไวน่าจะเป็นร้อยได้นะครับเพราะว่าไหลได้เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนู้นดีกว่า เดี๋ยวไปหาทางดีๆดีกว่า สะพานหย่อนนะครับ เกียร์สาม เกียร์สี่นะครับ เกียร์ห้า สุดยอด อันนี้ก็ประมาณหกสิบกว่า เออเครื่องมันดัง เมื่อเมื่อกี้นะครับผมกะก็ประมาณหกสิบกว่านะครับ สะพานหย่อน แต่ว่าขับแค่นี้ก็ถือว่าเร็วแล้วนะครับเนี่ย เร็วมาก พอ หาที่กลับรถ นะขับไปเรื่อยๆแค่นี้ก็เหลือๆนะครับ พวงมาลัยเบามาก นะหาที่กลับรถก่อน ฮะ กลับตรงนี้ได้ไหม กลับรถตรงนี้แหละ
เจ็บตูดเลย
<laughs> จะสามนะครับ จะสี่
เครื่องแรง จับไว้ก่อนนะความเร็ว เนี่ยของพี่มันไม่ค่อยดีด้วยนะเนี่ย
ถ้าเครื่องนี้จะวิ่งไวกว่านี้เนาะ
ผมก็ ก็ผมก็ว่าแต่ว่ามันจะวิ่งไวกว่านี้แน่นอน โอ้ยยาวเลยอ่ะ โอ้ดิฟดิฟดิฟ
ดิฟดิฟ
เจ็ดสิบได้ไหม
ฮะ
ประมาณเจ็ดสิบได้ไหม
ได้ได้
ได้เนาะ ประมาณเจ็ดสิบ
มีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ปลอดภัยนะครับเวลาขับขี่
อย่าพลาดใช่ไหม
อย่าพลาดนะอย่าเล็บกบประยัดนะ โอ้ ถึงแล้ว
กลับกลับเอาไปคืนเจ้าของกันตั้งใจ
<laughs> อ่ะก็มาถึงแล้วนะครับ มีระบบไฟลงไฟเลี้ยวอะไรทุกอย่างนะครับผมเดินทางขับขี่ปลอดภัยนะครับพวงมาลัยไม่ใช่ power แต่ว่าเบามากนะครับ นี่นะ อัตราความเร็วก็ที่ผมทดลองขับดูเมื่อกี้นี่เจ็ดสิบน่าจะได้นะครับ
ถ้าเครื่องดีน่าจะได้ถึงแปดเก้าสิบ
ถ้ามีสปริงน่าจะร้อย
อืม
ร้อยได้แน่นอนนะครับเพราะว่ารถแบบนี้มันเบานะพี่เนาะ
เบา
นี่ครับระบบขับเคลื่อนแล้วก็สายพานหย่อนไปนิดนึง ถ้าสายพาน ตึงกว่านี้ก็ จะจะดีกว่านี้นะครับอันนี้มันเชิงลื่นมันก็ใส่เป็นลีโอเน่เนาะพี่สายพานที่มันเป็นฟันเป็นร่องฟันนะครับ อย่างนั้นแจ๋วเลยนะครับ นี่ครับสวยงามมากโอ้หล่อเหลือเกินพี่แชมป์ <laughs> ตอนนี้พี่สันเห็นนะก็อยากได้ไปหมดนะครับแล้วดับ ดับก็น่าจะยกวาล์วนะครับ อ่าดับเลย อืม ก็ปิดกุญแจอ่านี่ครับมีระบบแบตเตอรี่พร้อมไฟเลี้ยวทุกอย่างนะครับผม ไม่ผิดหวังเลยนะครับที่มาดูรถอย่างนี้เนาะนะพี่เนาะ
ใช่
สวยๆตลอดนะครับ
เห็นแล้วเกิดกิเลส
ต้องมีไว้ครอบครองไว้สักคันนะครับ ไว้ขับเล่นอืมประมาณแปดหมื่นกว่าบาทนะครับ
แปดหมื่นกว่า แต่ไม่รู้กว่าเท่าไหร่
อืมระวังระวังท่อดาดขานะขาดาดท่อนะ <laughs> อ่ะโอเคเนาะสำหรับวิดีโอชุดนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับผม นะ เมื่อกี้ลอยโทรมาหาผม